ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะ เทศบาลเมืองหนองสำโรงจัดประชุมแผนพัฒนาท้องถิ่น นายเสกสรรพนาวัฒนวงศ์นายกเทศมนตรีเมืองหนองสำโรง เป็นประธานเปิดโครงการประชุมประชาคมท้องถิ่นระดับเทศบาล เพื่อทบทวนยุทธศาสตร์การพัฒนาและจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อพัฒนาและแก้ไขความเดือดร้อนของประชาชนในท้องถิ่น โดยส่งเสริมให้คนในชุมชนมีส่วนร่วมในกระบวนการจัดทำแผน ให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ โดยการค้นหาศักยภาพชุมชน ผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม นำไปสู่การกำหนดวิสัยทัศน์ ยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่น ที่ตอบสนองต่อวัตถุประสงค์ในการพัฒนาท้องถิ่น ตลอดจนการแปลงกลยุทธ์ไปสู่แผนงานโครงการอันจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหา และตอบสนองความต้องการของประชาชนในท้องถิ่นได้อย่างแท้จริง โดยโครงการนี้มีคณะผู้บริหารเทศบาล สภาเทศบาล รวมไปถึงเครือข่ายภาคประชาชนในชุมชน เทศบาลเมืองหนองสำโรง ยี่สิบเก้า ชุมชน รวมจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเข้าร่วมประชุมค่ะ เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหม ฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน